สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันพุธแหละครับวันพุธที่12เนาะครับเนาะครับเป็นวัน ของลาวพัฒนาแหละครับเป็นวัน หวยครับหวยรัฐบาลลาวพัฒนาแหละครับ ครับสำหรับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะทางช่องเชียงยาพาเลาะครับ กดเข้าไปเบิ่งเลยครับกดติดตามไว้ครับก็สิมีปุ่มติดตามเนาะครับเนาะครับกดไลค์กดแชร์ครับ แชร์ไปเรื่อยๆให้หมู่ให้พวกเบิ่งนำเนาะครับเนาะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นของเก๋ใหญ่เนาะครับเนาะครับเก๋ใหญ่เมืองทองครับ ครับงวดที่แล้วเป็นจังไดเนาะครับมีผู้โชคผู้หมานบ่เนาะครับสำหรับของเก๋ใหญ่เมืองทองก็เข้าเต็มๆแล้วครับ แต่ว่าบ่ได้อยู่ในตัวเจาะบ่ได้อยู่ในตัวกลมครับ สำหรับเลข6คู่ ครับ สำหรับเลขที่ออกเนาะครับเนาะครับเป็น8 8 7แล้วก็7 4ครับ เข้าตัวกลับครับของเพิ่นครับ เบิ่งแล้วครับเขาเป็นตัวกลับเนาะครับเนาะครับ เพิ่นให้มา1กับ4งวดที่แล้วครับลูดไปที่1กับ4ลูดไปที่1และ4ครับ ก็เข้า4เต็มๆแล้วครับ4 7เนาะครับเนาะครับ2 4 4 2อันนี้เป็นเลขวินของเพิ่น4 2 5 6เพิ่นให้มาเป็นเลขวินครับ4 2 5 6ครับ ค่ะเลขวินของเพิ่นเข้ามาอยู่ครับ4ครับ เพิ่นเน้น4ก็มา4ตัวเดียวตัวสุดท้ายล่ะครับเป็น4 7เนาะครับ เป็น4 7 7 4ครับ ครับสำหรับตัวเลขก็กลับเอาครับไปกลับเอาเนาะครับเนาะครับ ครับสำหรับเพิ่นจับคู่มา6คู่ของเพิ่น ทั้งเก๋ใหญ่จับมากับ10 11 12ครับ12ก็ตัว47ล่ะครับเข้า47เป็นตัวกลับครับ47มันออก74 47 45 43ครับ43เป็นตัวรอง45เป็นตัวกลมของเพิ่นครับ3 4 5 5 6 7ครับบ่เข้าครับเลข3ตัวครับ3 4 5 5 6 7เนาะครับเนาะครับ ครับ ครับถือว่าโอเคเนาะครับเนาะ ครับประเดิมแรกวันจันทร์ครับอันนี้เป็นวันจันทร์งวดวันจันทร์ ก็เข้าครับ ถ้าเพิ่นเข้าก็ถือว่าเพิ่นเข้าลูดไปเลยนะครับเด้อครับ บอก FC สุผู้สุคนไว้ครับ งวดที่2ก็เข้าคือเก่าครับงวดที่3ก็เข้าคือเก่าจันทร์พุธศุกร์มีให้เบิ่งเนาะครับเนาะทางช่องเสียงยาพาเลาะเด้อครับเด้อครับ ครับ เอาไปต่อครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่นก็ให้มาแล้วครับ สำหรับตัวเลขนะครับเด้อครับ ก็มีความเสี่ยงครับ เป็นลาวพัฒนานะครับ ก็สำหรับผู้มักล่ะครับ ผู้ขัดก็ผ่านล่ะครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะครับ เพื่อเปลี่ยนสายทานครับ ให้ FC เบิ่งไปนำกันครับ เผยแผ่ครับ ครับ บ่ได้เก็บไว้ผู้เดียวล่ะครับ ครับ ถืกสะสู่สะซ่าล่ะครับ สำหรับเลขลาวพัฒนาครับ แม่นสุดๆล่ะครับ สำหรับเจ๊ใหญ่เมืองทองครับ ลาวพัฒนาล่ะครับ วันที่ 12 ครับ นี่ วันพุธที่ 12 ครับ พฤษภา เอ้ย กุมภาพันธ์ครับ กุมภา 68 นะครับ ยังบ่ทันเปลี่ยน พ.ศ. เนาะครับ ครับ สำหรับชุดนี้ เจ๊ใหญ่รูดไปที่ 1 คือเก่าครับ เลขรูดนะครับเด้อครับ รูดไปที่ 1 ครับ 1 กับ 0 ครับ 1 กับ 0 1 และ 0 เก่งทั้งสองเพิ่นว่าครับ เอา สำหรับเลขวินเพิ่นก็ให้มาคือเก่าล่ะครับ เอาไปวินเด้อครับเด้อครับ 6 0 3 6031 ครับ 6031 เลขสี่ตัวครับ จุดไปพร้อมครับ ครับ เอาไปแทงเป็นสี่ตัวก็ได้ครับ ครับ สำหรับเลขจับคู่ เลขจับคู่ เลขจับคู่ จับคู่มาตัวใดแน่ล่ะนี่ เอา เดี๋ยวนะครับเด้อครับ จับคู่มาก็มี 30 30 30 10 มีหกคู่แล้วครับ 10 ก็เป็น 16 แล้วครับ เอา จับไปนำเพิ่นเด้อครับเด้อครับ บ่มักจับเอาครับ ในนี้ครับ เลข แล้วก็ 19 19 19 60 60 ครับ ตัวสุดท้ายครับตัวสุดท้ายซ้ายสุดก็สิเป็น11แหละครับ11ครับอันนี้เป็นเลขเป้าครับ ครับนี่เป็นเลข คู่ครับเพิ่นจับคู่ให้ครับจับคู่มากก็มี6คู่เนาะครับเนาะครับ การเลข3ตัวครับ3ตัว1 103ครับอันนี้เป็นเลข3ตัวด้วยครับเด้อครับ101ครับ ครับไปจับเหรียญ6ประตูก็ได้ครับซุ่มนี้ครับ11 11เพิ่นก็จับมาแล้วเนาะครับเนาะครับ11เพิ่นก็จับมาแล้ว เอา นี่เป็นของเซียนนอนหน้าเซียนนอนหน้าผ่านไปแล้วครับ อันนี้เป็นของเก๋ใหญ่เนาะครับเนาะครับ เก๋ใหญ่เมืองทองครับ ทางเก๋ใหญ่เมืองทองครับ เมืองทอง ครับ เอาเขามาเบิ่งตัวกลมของเพิ่นที่นี่ครับ ขอขอบพระคุณหลายๆด้วยครับเด้อครับสำหรับการกดไลค์กดแชร์ครับ กดไลค์ให้นำแน่ครับ อยู่ไปนำกันหลายๆเนาะครับเนาะโดนๆครับสำหรับตัวเลขครับ หน่อยเข้ามาหลุดครับสำหรับเจใหญ่ครับ ครับสำหรับเจใหญ่หลุดไปที่1นะครับเด้อครับ มาแท้ครับเลข1นี่ครับ เพิ่นยืนยันเลยครับการันตีเลยครับ ยืนยัน นางยันนอนยันพร้อมพุ่นละครับ ครับสำหรับกลมเด่นครับกลมเด่นเพิ่นกลมเด่นไปที่10ครับ10ครับ11เป็นตัวร่องครับร่องไว้เด้อครับเด้อครับ11ครับ งามหลายเลข3ตัวนี่ครับ เอาแคปหน้าจอไว้ครับแคปหน้าจอเลยครับสำหรับตัวเลขงามๆครับ ทางส่องเสียงยาพาเลาะด้วยครับเด้อครับ กดเข้ามาเบิ่งเลยครับ ก็พิมพ์คำว่าเสียงยาพาเลาะก็สิเห็นรถครับ ในตัวเลขเนาะครับเนาะครับตัวเลขลาวพัฒนาครับ การันตีเลยครับการันตีชุดนี้ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายแล้วครับทางช่องก็สิขอลาพี่ลาน้องนะครับเนาะครับขอให้พี่น้อง FC อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนนะครับเด้อครับโชคๆมันๆลำๆรวยๆครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ